ถ้าจับให้สนิทมันก็จะดีละ อย่างเพลงนี้ก็เล่นไม่ยากเลยขอจับง่าย
ดีเหรอ
D ก็
โหแข็งขึ้นมากอ่ะ
ภาพ
Popping เยอะไง ถ้า popping ดูอ่ะ เนี่ยป๊อปป๊อปป๊อป
D ก็สอนแล้ว
อยู่ป๊อปไปซ้อมเต้นกันซ้อมเต้น
นี่ก็ popping ทุกวัน
ไปหัดเต้นกัน
อะไร
ไป
ใคร
อันนี้
ไปไหน
ไป
F sharp minor
นี่ไง
ไปเต้นงาน
F sharp minor เป็นอย่างนี้จับ A minor ก่อน
ไปเต้นงาน ไปมา
จับ
โอ้เพลงยังไม่รอดเลยโทษ
A
จะตายอยู่แล้วตอนนี้
ยก
แล้วก็
ยก
อันนี้ใส่นี้
หมดแรงแล้วอ่ะ
เนี่ย
ลองนี้
ยก
โอ๊ยโซ่อย่าเพิ่ง
แขนมันนิ่ม
พักผ่อนก่อนโซ่อย่าเพิ่งรู้ไว้แป๊บนึง
เนี่ย
แล้วพอ B minor ใช่ไหม
ยกเร็ว
ภาพหมดเลย
โซ่ไปก่อนมันพักผ่อนก่อนโอ้ย
ใช้นิ้วชี้
ช่วยกันจะได้
รู้
ฟิตๆหน่อยออกจากบ้านไม่มีใครดูแล
นั่นแหละซ้ำวนทั้งเพลง
อ่ะคน10 ที
เดี๋ยวนี้
มาพร้อมกัน
โอ้ใช้ได้อยู่
1 2 3 10 ทีนะ
ถ้าจะยกจริง
4 5 6
เฮ้ยจะตายแล้ว
ถ้าสมมติว่าเราอ่ะเล็บยาวใช่ไหม
7 อีก 3 ทีเอง
พี่อย่างเงี้ยพี่ก็เล็บยาวเกินมาจากตรงนี้
8
พี่ก็ใช้เล็บนั่นแหละ
9
พี่จับ
4 กิโลสีเหลือง
10 3เองมาเปลี่ยนข้างนี่ต้อง6
ถ้ามันอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ใช้ตัวเล็บอะ
เปลี่ยนข้างให้ในยกข้างซ้ายก่อนข้างนี้บอก
มันกดไม่
วันละ3 เซตเดี๋ยวก็เล่นเต้นยกกินข้าวเสร็จก่อน1 2 3 1
ผู้หญิงยกมันไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้น2
ขึ้นนี่ไม่ขึ้นได้ไงวะ
ขึ้นแหละ
เห็นไหมนิ้วกลาง
พวกเพาะกายผู้หญิงยังขึ้นเลยไม่ใช่เหรอ
แล้วเปลี่ยนสอง
โอ้โหนั่นมันยกเกินนี่มันกระชับ
คนละอัน
อย่างเงี้ยคือไอ E
อ่ะมันเข้า
โอ้ไม่กระชับอะยกเวทขึ้นเป็นลูกเลยจ้า
ใกล้กันมาก
วิดพื้นเหรอ
เห็นครูนุ้ยไหม
เปลี่ยนไม่ทันแล้วก็อย่างนี้ก่อน
หูนุ้ยวิดพื้นไม่ยกเวท
แล้วค่อยเอา
ยก
นิ้วเนี้ยมาแตะทีหลังก็ได้
ไม่ยก อย่าเถียงถามมาแล้ว
สาบาน สาบานจริง
บอยพูดว่าเพราะ
เสียงขึ้น
อ๋ออย่าเถียงไปถามมาเลย
เพราะว่าเสียงมันจะใกล้กันมันจะแบบ
เราถามมาแล้วก็ได้เราถามมาแล้ว
ได้อยู่
เราถาม
วันนั้นเห็นคุณนุ้ยสอนโซยกดูเลย
มันดูไม่สนิทยังไงไม่รู้เรา
นิ้วกลาง
พอยังเนี่ย
10 ที
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขึ้นเป็นลูกก็ผู้หญิงยกอ่ะ
8อ่ะ 9
ตัวห้ามเอียง
นี่ยังไม่ยกเลยวิดพื้นอย่างเดียว
10พอ
เจ๊ง
วิดพื้นอย่างเดียว
นี่ดูดิ ยกมึงไม่เห็นขึ้นเลยมันกระชับ
เดี๋ยวมึงเห็นผลไงดู11 วันยกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ขึ้นเป็นลูก
เรายกไม่หนักมากอย่างพี่ซันนี่ยก10
ถ้ามันจะน้ำหนัก
ไม่อะถ้าเรารู้สึกเมื่อยก็ขึ้นแล้ว เมื่อยไหม
เมื่อย
เมื่อยตรงนี้เลยเหรอ
คือระหว่างซ้ำอีกทีอ่ะลง
เออปวด
ขึ้นขึ้นขึ้นลงมันจะไม่แบบว่า ซ้ำด้วยลงเลยมันจะเหมือนมีตีขึ้น
ยกอันนี้ดิ ปีกใหญ่
นี่หลังแขนไม่มี
พอก่อนโซ่
หลังแขน
ใช่จะไม่หยุดมือ เนสทำอย่างนี้ มีหน้าอก
รู้
จริงเหรอ
ก็ทำมา
เกี่ยวเหรอ
ไม่เห็นจะมี
เกี่ยวอันนี้
ใคร
แน่
เหรอ
ทำงี้จะมีหน้าอกเหรอ
เกี่ยวเหรอ
แม่พี่สอนทำแต่เด็ก
ไม่เคยทำไม่เคยทำแต่คนบอกแต่ไม่เคยทำ
แม่พี่สอนทำแต่เด็ก
แม่เนี่ยไม่เคยบอกเลย
เหรอ
จริงเหรอ
เกี่ยวอะไรวะ
เหรอ ตอนนี้ทันไหมเนี่ย
ผมมีไหมทันไหม
พี่ไอ้ตอนนี้ทันไหม
ทันไม่คือมันไม่ได้ทำให้แบบบูมบ้ามแต่มันทำให้มันกล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นกระชับ
กระชับ
อ๋อก็เหมือนผู้ชายใช่ไหมมีร่องอะไร
เหมือนพี่ซันนี่เห็นไหม เอางี้ไหม เฮ้ยพี่ไอ้แล้วปีกหลังมันไม่กว้างหรอ พี่ไอ้
ช้าไปลง
ปีกหลังไม่ใหญ่หรอทำอย่างเงี้ย
ขึ้นขึ้นขึ้นลง
โอ้ไม่มีความเมื่อยเลย ไม่ยังไงวะ
ใช่ ระหว่างเปลี่ยนเนี่ยคือเหมือนมีขึ้นก่อนแล้วก็เน้นที่ลง
ไม้อย่างนี้
แล้วมันไม่มีน้ำหนักถืออ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นลง เมื่อกี้เราขึ้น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 
โอ๊ยกลัวปีกใหญ่ไหมอ่ะ
ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง
พวกเราต้องอันนี้
ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง
พวกเราต้องออกกำลังกายเยอะ โอเค
ตรงเนี้ยไอ้ขึ้นขึ้นขึ้นลงเนี่ยทำให้ได้
แต่ตรงมอลักซิตมีสระว่ายน้ำ
นี่คิดถึงแต่เรื่อง <laughs> ไปข้างนอกแล้ว วีคนี้ไม่จบเลยโซ่
ขึ้นขึ้นขึ้นลง
คิดเรื่องเรียน
ทำงานก่อน
คิดเรื่องเรียน
รู้อยู่โซ่
ขึ้นขึ้นลง
มันหนุกไงมันคิดแล้วมันหนุก
ลง ลงขึ้น
ใช่ไหมคิดแล้วหนุกใช่ไหม
ขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง
คิดแล้วมันหนุกมันก็คิดเอาคิดเอาไง
ลง
Yo man, you okay? I put your hands up boy. I put your hands up girl. Yo.
เกอ
เจอมาบ่อยคิดอย่างเงี้ย
ทำไม
เรียนอยู่คิด หนุกดีเว้ยหนุก ไม่รู้เรื่องเลยจ้า ตั้งโม้กับเพื่อน
เอ้ยถ้าเราได้ไปนี่สักทีนะมึงก็โอ๊ยมันว่ะ
เฮ้ย สอนอยู่เว้ย
เด็ดจริง
อะไรวะ
แล้วก็จะมีนี่อีกจังหวะ
ไม่รู้เรื่อง ไม่ออกไหม
นี้นะ